อ่ะต่อไปนี้เราก็จะเอามังกรไปทำงานแล้วนะ เราประกอบมังกรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาจะได้ไปทำงานทำหน้าที่ของเขาก็คือการดักขยะให้พวกเรา
ค่ะ
ไป
อันไหนคือมังกรคะพระอาจารย์
ก็คือที่เราได้ประกอบกันเป็นตัวยาวๆเนี่ยนะ
ไอ้ส้มๆเนี่ยนะคะ
ใช่ ตัวเขาก็จะเป็นตัวที่ช่วยดัก ขยะในแม่น้ำแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปที่ปากน้ำก็คือประตูน้ำก่อนนะเดี๋ยวเราลงเรือกัน
ค่ะ เดี๋ยวเราจะตามไปชมกันค่ะว่ามังกรแดงตัวนี้นะคะจะช่วยในการจัดการขยะนะคะดูแลเรื่องทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมรวมถึงเรื่องของรู้ค่าพลังงานยังไงต้องติดตามชมในรายการค่ะรายการเราออกอากาศเป็นประจำนะคะทุกคืนวันพฤหัสบดีค่ะเวลาประมาณ 5 ทุ่ม 53 นาทีทางช่อง 3 HD กด 33 นะคะงั้นเดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์เลยค่ะ
เจริญพร